สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดมินนะครับ ตามสัญญานะครับวันนี้นะครับแอดมินก็มาคัดนะตัวเลขที่ค้างไว้นะในคลิปก่อนนะครับ ก็มีดราม่าหลังบ้านนะครับ ก็มีสมาชิกนะครับหลังบ้านนะ ได้สอบถามเข้ามานะครับว่า จำนวนของตัวเลขนี้นะครับแอดมินได้อธิบายไปแล้วว่า นะทั้งหมด 16 ชุดนี้นะครับ เป็นชุดเต็มของ 2 ตัวบนนะ ไม่ได้หมายความว่านะครับจะนำทั้งหมดนะมาเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อนะ เพราะว่าจะต้องนะคัดตัวเลขอีกนะให้ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับแอดมินก็เลยทำนะชุดนะเพื่อที่จะคัดนะของกลุ่มของตัวเลขนี้ออกมาให้เหลือแค่1 ถึง 2 ชุดเท่านั้นนะครับก็คือชุดเด่น2ตัวบนนะก็คือชุด10หน่วยนั่นเองนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม65ที่จะถึงนะแล้วก็มีสมาชิกถามว่านะให้เลขแล้วเคยได้นำข้อมูล ไปใช้บ้างหรือเปล่านะทีนี้แอดมินก็มีข้อมูลนะมาให้กับท่านสมาชิก ซึ่งเป็นข้อมูลสถิติที่ผ่านมานะแอดมินก็ได้ลงข้อมูลเอาไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ เป็นผลของการนะแบ่งปันทุกๆงวด และในปี 2565 นะครับก็ตามนี้ นะแอดมินก็จะทำแบบนี้นะครับจำได้ไหมเอ่ยนะ สถิติประจำปี 2565 นะครับก็แอดมินมี2ช่องนะครับใน YouTube ก็คือเจาะเลขเด่น Thai lottery และเลขเด่นนักคำนวณแต่แอดมินนะในงวดนี้แอดมินลงข้อมูล นะค่อนข้างที่จะละเอียดก็คือช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery นานๆแอดมินก็จะไปลงช่องเลขเด่นนักคำนวณบ้างนะครับและสถิติตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ตามนี้เลยนะ ก็มีวันเดือนปีผลของรางวัลที่ออกของกองสลากและก็ผลการทำนายนะครับ ก็ตามนี้ นะ ที่ขีดไว้คือแอดมินก็ถูกรางวัล ส่วนไม่ถูกรางวัลก็คือจะเป็นแดงๆนะครับ ถูกรางวัลนะไม่ถูกรางวัลถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าแอดมินนะ คำนวณและผลของการคำนวณนะครับถูกมาแล้วกี่งวดนะครับ1 2 3นะ ถูกตรงด้วยถูกกลับด้วยนะ 4 5 6 6 งวดติดนะจากทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 งวดถูกไป 6 งวด นะครับ และงวดล่าสุดก็ให้แค่ 2 ตัวเลขก็คือ 79 นะกับ 70 ซึ่ง ถูกตัวกลับ 70 นะครับ ตามนี้นะเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่สอบถามเข้ามาว่าเคยใช้ข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่า อันนี้ก็คือคำตอบ นะ ไม่ได้โกหกนะครับตามนี้เลยถ้าท่านสมาชิกที่เป็น FC จริงๆนะครับจะทราบดีนะว่า แอดมินได้ลงข้อมูลดังกล่าวไปเป็นแบบไหนนะ6 งวดจาก 11 งวดนะครับตามนี้นะเคลียร์นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูข้อมูล นะเข้าเรื่องนะครับชุดเด่น2ตัวบนงวดประจำวันที่1กรกฎาคม65นะครับชุด10หน่วยบนตรงแอดมินให้ 10 11 12 18 30 31 32 38 50 51 52 58 60 61 62 และ 68 มีจำนวนถึง16ชุดนะครับ ภายใน16ชุดนี้เป็นชุดเต็มนะยังไม่ได้คัดกรองออกมาเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาคัดกรองนะแล้วก็คัดชุดเด่นให้กับท่านสมาชิกในคลิปนี้นะครับทีนี้เรามีข้อมูลนะก็คือชุด10หน่วยบนตรง16ชุดนี้ เราจะคัดอย่างไรนะครับวิธีแรกนะครับวิธีแรกก็จะใช้ในส่วนของเด่น10หน่วยบนมาคัดออกจากทั้งหมด16ชุดนี้ดังต่อไปนี้นะครับ แอดมินให้ดูชุดนี้ก่อน นะครับก็คือชุดเด่น10หน่วยบนนะ ในงวดที่ผ่านมาก็คือคำนวณได้6 7 8นะครับเข้าที่เลข7นะมาตกเลข7คือหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดใหม่นะคำนวณได้5 6 7นะทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะใช้ร้อยวันที่1คูณ4นะ ตำแหน่งนี้ก็คือหน่วยวันที่1บวก6คงที่นะครับ8คูณ4นะ4 32เพราะนั้นเลขหน่วยคือเลข2บวก7ก็เป็นเลข9 9บวก6ก็เป็น15นะครับบวก1คงที่เป็น6เป็น7เพราะฉะนั้นเด่น10หน่วยบนงวดประจำที่1กรกฎาคม65ที่ถึงก็คือ5 6 7นั่นเองทีนี้สถิติที่ผ่านมาของเขาก็ มีระยะในการเดินที่ดีนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ เด่น10หน่วยบนก็คือ5 6และ7นะก็เป็นข้อมูลแรกทีนี้เรากลับมาดูของเราตรงนี้ มีตัวเลขที่ติด5 6 7คือเลขอะไรบ้างนะครับ ก็มี ตัวนี้ 50 51 52 58นะครับ ก็มีแค่นี้ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือ ติดเลข6ก็มีเลข60 61 62แล้วก็68แค่นั้นนะครับ ต่อไปนะต่อไป ก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งก็คือเด่น10หน่วยบนเช่นเดียวกันก็คือสูตรนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะ ก็คือสูตรนี้นะครับ ดูไปพร้อมกันนะแอดมินก็มีข้อมูลอะไรก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะครับในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้012เข้าที่เลข0ก็คือเข้าไปที่หลัก10นะออก807นะครับเพราะนั้นเลข0ก็ติดของหลัก10อันนี้ก็คือเด่นเฉพาะ10หน่วยบนนะครับอันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะเราใช้หลักแสนนะครับหน่วยรางวัลที่1บวก1คงที่ง่ายๆนะครับ3บวก7เป็น10เอาหน่วยเลข0 0บวก1ก็เป็น1นะเดินหน้าไปอีก2จังหวะก็เป็น2 3แค่นั้นเองเพราะนั้น เด่นในสูตรนี้ก็คือ1 2 3นั่นเองนะ สถิติที่ผ่านมาของเขาก็ตามภาพเลย นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสูตรนะ ก็ให้ดูตามเนี้ยนะครับ แสนหน่วยที่1บวก1นะครับตามนี้นะ ก็เดินดีทีเดียวไล่มานะเด่นเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นนะถ้าสมมุติว่าสูตรนี้ได้1 2 3และสูตรนี้ได้5 6 7ถ้าท่านสมาชิกไม่คิดมากก็51นะ52 53ถูกไหม ถูกไหมครับ61 62 63 71 72 73ก็ได้ทั้งหมด9ชุดเท่านั้นเองนะทีนี้ เราคัดจากตัวเลขกลุ่มตัวเลข5 6 7เด่น10หน่วยบนในสูตรที่1ไปแล้วอันนี้ก็คือเด่น10หน่วยบนในสูตรที่2จะได้1 2 3นะก็มีความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นไปได้มากที่สุดเพราะนั้นอะไรก็ช่างที่ติด1 2 3บ้างนะก็กลับไปดูในส่วนที่เราคัดด้วยขีดด้วยปากกาแดงเอาไว้ อันไหนที่ติดเลข1นะก็คืออันนี้ อันไหนติดเลข2และอันไหนติดเลข3ที่เราคัดไว้ไม่มีนะครับ นะ อันไหนติดเลข1และอันไหนติดเลข2อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีชุดเด่นนะครับชุดเด่นเพียงแค่ไม่กี่ชุดที่แอดมินได้ติ๊กไว้นะครับ ชุดเด่นก็จะเหลือดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมี51 52นะครับ61และ62เพียงแค่4ชุดเท่านั้นนะ4ชุดเท่านั้นนะครับทีนี้นะครับทีนี้แอดมินก็คิดว่านะเลข2ที่เป็นหลักหน่วยนะเรากลับไปดูในส่วนของเลข2สักนิดนึงนะ ที่ เป็นหลักหน่วยนะ ก็มันติดดับเพราะว่ามีสูตรดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือสูตรนี้ นะ สูตรนี้นะครับก็คือใช้ ร้อยครั้งที่1นะบวกด้วยหน่วยครั้งที่1บวกด้วย10ครั้งที่2นะแอดมินก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข5นะครับหน่วยครั้งที่1คือเลข9แล้วก็ เลข8นี่ก็คือ10ครั้งที่2นะลองไปเช็คดูนะครับ5บวก9เป็น14นะเอาโดยเลข4 4บวก8ก็เป็น12นะก็เอาหลักหน่วยมาก็เป็นเลข2เพราะเลข2จะเป็นเลขอ่อนสำหรับหลักหน่วยนะสถิติตามนี้เลย ไม่มาหน่วยนะก็มีผิดบ้างนะครับ มีผิด2ครั้งนะตั้งแต่ต้นปี กลางปีที่แล้วนะครับตามนี้เลย ถือว่าเดินดีมากๆนะ ทำไมถึงต้องตัดเลข2ออกเพราะว่านะ ต้องการลดต้นทุนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลข2จะต้องถูกตัดออกไปนะแอดมินก็แถมให้อีกนะเลข0เลข3เลข3นะครับเลข3นะก็ตามนี้นะก็มีผิดบ้างนะอันนี้ไม่ผิดเลยเลข3ไม่มาหน่วยนะครับเลข0ไม่มาหน่วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับยังไม่ผิดเลยเพราะนั้นใครที่ใช้ นำเลข0มาไว้ที่หลักหน่วยนะแอดมินคิดว่าเลข0ก็คิดว่า ไม่มา10หน่วยนะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยสำคัญสุดนะเลข2เพราะว่าเราต้องการนะหาตัวตัดเพื่อลดต้นทุนเพราะฉะนั้นนะครับ52กับ62จะต้องถูกตัดออกไปนะ งงไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ที่51กับ61เพียงแค่2ชุดเท่านั้นนะครับทีนี้แอดมินก็จะใส่ตรงนี้ไว้ให้นะตัวแรกนะแอดมินวางเลขนะ10หน่วยบนนะครับตัวที่1นะครับก็คือเลข51นะครับ แล้วก็ ท่านสมาชิกนะครับ ถ้ามี15ก็ติดไว้บ้างนะครับซื้อไปซื้อกลับนะครับ นะ ตัวที่2นะตัวที่2แอดมินให้ไปที่ 61 นะครับ ก็มีเพียงแค่ 2 ตัวเลขเท่านั้นนะทีนี้แอดมินก็ขออนุญาตขีดนะครับ เน้นเพียงแค่ 2 ตัวเลขเท่านั้น นะครับ ตามนี้ นะ แอดมินไม่ได้ให้เยอะนะครับ ให้แค่ 1-2 ชุดเท่านั้นสำหรับ 2 ตัวบนนะครับ เน้นไปที่ 51 แล้วก็ 61 เท่านั้นนะครับ ก็หวังนะครับว่าข้อมูลดังกล่าวนะจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกไม่มากก็น้อยนะ ซื้อ 51 ถ้ามี 15 ก็ติดไว้บ้างนะครับ ถ้ามี 61 ก็ซื้อ 16 ติดไว้บ้างนะครับเผื่อตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนได้เหมือนงวดที่แล้ว ซึ่งงวดที่แล้วแอดมินให้ 79 กับ 70 นะคลาดเคลื่อนไปหลัก 10 กลายเป็นเลข0นะหลักหน่วยเป็นเลข7นะกลายเป็น 07 นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ มีโอกาสนะมีโอกาส เพราะนั้นข้อมูลดังกล่าว อาจจะมาจริงๆ หรือไม่มาเลยก็ได้ เพราะนั้นถ้าสมาชิกดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ชอบก็นำไปใช้นะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ จากทั้งหมด 16 ชุดนะก็จะเหลือเพียงแค่ 2 ชุดเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้าก็ถึงชุดสรุปแล้วทั้งบนล่างและ 3 ตัวบนนะครับโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ